รอหนูหน่อย สวัสดีค่ะ
ก็บ่ได้
เอาเจ้าคือได้หมวกงามแท้พี่
เขาซื้อ
เอาซื้อติว่าแม่นได้ฟรี
อายุจักปีสามเอ็ด
สามสิบ
สามสิบ
ไอ้อย่าบอกอย่าบอกกายแม่
เอาดิของขวัญวันเกิดเอาเอาเอา
ฮะป๊าดขอบคุณพี่แจ็คกี้
เป็นนางเอกใหญ่แล้วนี่มันบ่แม่นนางเอกน้อยเขาต้องเฮ็ด
ของขวัญวันเกิดเด้อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ หมายความว่าสมไหมวะนี่
สิเป็นผู้ดูแลน้องๆต่อไป หามาใส่
สามารถใส่
หามาแล้วก็เบิ่งซอยกันให้เขาอยู่นำเฮาให้มันได้เขาต้องอาศัยเด็กน้อยสามสิบนี่ก็เป็นผู้ใหญ่แล้วเด้เป็นรุ่นใหญ่แล้ว
ค่ะ
เอาดิพวงมาลัยให้เอาพวงมาลัยวันเกิดเอาสุขสันต์วันเกิดเด้อ
ของข้อข่อยบ่พี่
เออเอา
ของอะไรมาแต่ใจ
เอามันต้องไปเป็นครูมันจังสิมีเป็นครูเป็นหยังเอา
โอ้ยเนาะแม่นเฮ็ดคัก ขอบคุณเด้อ
ตัวลำโพง
เอาล่ะ ให้พ่อเราไปใส่หน้าโลด
โอ้ยบ่เฮาหน้าบ่ให้ใส่
บ่
แล้วบ่ให้
ไปเขาไปแว้งหน่อยต่อน้ำมะพร้าวแท้บ่นี่แม่
เพราะว่าเป็นหมูยอดที่แหละ
อืมหืม
นี่แล้วไหน
เอาอีหลีน่ะเฮ็ดบาปแท้ ว้ายนี่แม่แดงนี่แม่
มันได้มันได้ใส่โฉนดที่ดินนะแต่ว่ามันเป็นโฉนดต้องเป็นโฉนดแม่แตนให้ยายแตนเซ็นน่ะ
อืม
น่าก็บ่มั่นใจแต่ว่าคือเขาไปก่อนแล้วเขาจังสิรู้เรื่อง
อืม เก็บสิ่งเก็บของพี่น้องไปแว่งหน่อยต่อฮะ
เกือบมึนติ
ฮะ
เอากระเป๋าก่อน
เอาเอาพอฮะเข้าไป
เกือบนี่ติ นี่ติกระเป๋าพ่อ
เอาไปจวง
เออ
ซื้อกระเป๋าเนาะ
คือซื้อมีแต่แบบ
อาจจะไปเบาเดียวใบเดียวดิไอ้เลยเห็นใบนี้มา
เออ
เขาก็เลยเอาสองใบเลยพี่ในใจเขาก็อยากได้อยู่แต่ว่าเขาบอกกล้าวานเนาะ
อืม
เออ
อืม
เอาใบเดียวกับเพราะว่าแต่ว่าเลือกเอายุ่นไง
อืม
ต่อซื้อให้อ่ะโอ้ย
อืม
อยากได้แต่บ่กล้าซื้อ
เออ
เออ
บอคันเจ้าซื้อให้มันก็จะมีคุณค่า
อ๋อคุณทางด้านจิตใจขอยก็เลยว่าไม่เป็นไรก็ให้ของขวัญวันเกิดย้อนหลัง
หลายเติบสิแหม่ เออ
อ
เออปืด
ื มมาย้อนไก่แท้
มาหยอดไก่
<laughs> ย้อนไปจักเดือน
ในความอยากทุ่มเนาะ
เอออยากชุ่มเข้าใจแล้ว
อืม อืมข้อยชอบเจ้าหมองนี้ล่ะ
คนอยากชุ่มเนาะ
แต่ระเบิดเติมเจ้าเติมน้ำมันในพอดีหนึ่งพันหนึ่งนะดูว่านี่เมแตนเอาเงินมาให้เรา
เกือบเรามาเป็นตาหนุ่มแท้
เก็บพันพุ่นนะยาย
ฮะ
ต่อจวงบ่
อีเปียง เก็บพันพุ่นนะยาย มันเป็นหมื่นพุทธิ
<laughs> ใครตัวมือนึงก็นี่มันก็เป็นตาหนุ่มของเราอยู่เบาบาปควรจัว มันก็เป็นตาใส่ดีเนาะ
เออแต่ว่าเจ้าเอาไว้พันหนึ่ง เออ
สิว่าบาป
มัดไปเติม
<laughs> เจ้าก็จังไม่เลียนเสียงเราคือ
เติมให้เราเดี๋ยวเดี๋ยวหน้า เอาเจ้าไปวันนี้
อย่าว่ามื้อนี้ก็มีงานกลางเว้นอีกเถอะ
เออน่าจะไปเติม
ห้อยห้อยแม่แม่กระเป๋าเงิน
<laughs> แม่ก็ได้ <laughs> ยิ้มอย่างเดียวเด้ลืมก็ยิ้ม ไป ไปบ่มาติ <laughs> ไป โอ้ยเนาะ วันนี้งานวันสุดท้ายแล้วนะครับงานอยู่คนท้องเก็บสิ่งเก็บของเฮาก็เดินทางต่อไปแว้งน้อย พี่น้อง แม่นี่มีงานกลางเว้นอีกบ่ค่ะ
บ่มีแต่ยามมื้อคืน
โอ้ เออใครแน่ได้นอนพัก
มื้อนี้ มื้อนี้มีงานเดียว
<laughs> คันเกิดว่ากลางเว้นกลางคืนกลางเว้นกลางคืนต่อกันเจ็ดมื้อนี่โอ้ย
ตายแน่
<laughs> บ่ไหวล่ะหนูว่า โอ้ย
งานเดียวคนละงาน
วันนี้ไปกันคนละงานนะครับหมอลำใจเกินร้อยก็ไปแว้งน้อย
บ่ได้ไปบัวขาวซ้ำ โอมแม่บ่ได้เขาเจ้าบ่เอาใจเกินร้อย
<laughs> อืม คือบ่เอาบูพะนะ
หนูบ่ว่างแม่
คือบ่เอาบูนี่พะนะ <laughs> ระวังเด้อรถจะถอย
ยาก
โอ้ยเก็บกวาดกะยาซอยกันเด้อบัดนี้ อืม อาฮะ
เนาะเอาคือจอดไว้ใกล้แทนบ่พอสามนาทีโอ้ย ย่างเป็นโลบ่จอดด้วยครับ
<laughs> เออ
ล่างแก้วรถอ่ะ
ยังเป็นโลพะนะ
มันกับเพื่อนเนาะซอ
เอ้า
พี่หลี
หลังอีกแล้ว
มาดามแบงค์ซี
เอา
จวงเอาไปไหน
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้ากดจวงอย่าเฝ้า
ขึ้นไปแล้วมันบ่นี่
เอาไปไหนจวง
กดแล้วได้
กดละได้บ่
อ๋อเตียงที่ยากจ้ะ
Happy birthday นะ
อากลับบ้านเรา
ขอบคุณครับ
ค่ะวันเกิด
รักษาสุขภาพแน่
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย
เขานำ
บี เอฟ ซี เป็นที่รักของ เอฟ ซี
ค่ะ
ที่รักของทุกคนแบบนี้นะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สามสิบแล้วมั้งคือสามสิบเอ็ด
สามสิบเนี่ยอย่าถ่วงสามสิบเอ็ดคือกันหลาย
อ๋อบอก บ่แมนหมายถึงว่ามันกัดกัดกันนึกว่า
สามสี
เจ้าของตามที่เด็
่
อืม สี่
อืมก็สามสิบอืม
ย่างเนาะ อันแนนอ่ะเพิ่งสามสิบเต็ม
เพิ่งสามสิบ
แต่แอน
มียังครับ
ย่างย่าง
แอนย่างสามเอ็ดแล้ว
ฮะ
เออ ยัง
Happy birthday โอ้ยมือแรงไม่ได้อยู่น้ำเด้
<laughs> ขอบคุณค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยเอิ้นย้ายเหรอเด้นี่
ย้อนหลังก็ได้สิบสิบสองมาอยู่
ฮะ
สิบสองก็สิมาอยู่เด้
ย้อนเอลตี
ทางานนี่ใส่ก่อน เดินไปแล้ว
ความคำสวย
โอ้นี่ผมทำสร้อย
อืม มันมานเด้อ
หนูว่าไกลจากนี้แต่ว่าเขาไม่ได้เก็บของมาเลย
เอาก็ต้องเมื่อบ้านก่อนอ้าย ก็ต้องกลับบ้านก่อนป้าเออ
ไปยัง
เอาก็ต้องกลับบ้านไปนอนกันก่อน ว้ายว้ายพอต้องทำงานส่งครู
ส่งไผ
ส่งมอ
ส่งมาบอล แม่บ้าน
เออ
<laughs>
อ่า
เออเออเอา นั่นล่ะ รูปอาหาร
โอ้ย
แอนก็ไม่แน่น
เอามา มาค่ะหนูไทยให้ค่ะ
ต้องมดสวยจ้ะ
คิดบ่แพงดอกค่ะ
จ้ะ
หนึ่งสองสามแชะแชะแชะ โอเคค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย
ห่วย ได้เงินจมแล้ว
บ๊ายบายค่ะ
<laughs> ได้เงินจมแล้ว
ห้องด้านแล้ว
มี
ก็หาเงินไปซื้อรถให้หันละ
เออ เอาเอ
อ่า
อ
<laughs> บ๊ายบายค่ะ กดใช้ก่อน กดตรงนั้นเหรอ กดตรงนี้เหรอ
กดตรงนี้ก็ได้
เจะจะหอบจะเล่าเด้อ
ชึบ กดแล้ว บ๊ายบาย <laughs> หยอกกันไปซื่อๆนี่ล่ะพี่น้องจริงๆแล้วในใจก็คืออีหลี อ่า เอาเพิ่นคือบ่ใส่สติกเกอร์เป็นสองซื่อโลด
เพื่อน คนละหมอเออ
บัดไปก็ไปนำกันอยู่
ต้องเจอกันอีกวันที่สิบสอง
บัดหาอันซื้อคือใส่ซื่อเดียว
ที่ร้อย
<laughs> เดินทางปลอดภัยนะคะ